ถึงตอนนี้แล้ว
จ้า
ตอนที่เราปัจจุบันธรรมนี่แหละมาถึงนี้แล้วเราจะทำให้จิตมัน เป็นหนึ่งเดียวเลยนี่เป็นมรรคสมังคีเหมือน รวมเป็นหนึ่งเดียวเลยนี่
ตอบก่อนเนาะ ตอบเลยนะ
ค่ะ
มักสมังคีเป็นชื่อของภาษาบาลีภาษาตำรา จ้ะ ก็คือว่า มรรคก็แปลว่าธรรมะมรรคก็แปลว่าธรรม จ้ะแล้วถ้าแปลอีกทีก็แปลว่าทางที่จะนำเข้ามาสู่จิตสู่ใจ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวง ก็จะมารวมตัวที่จิตที่ใจ แล้วทีนี้จิตใจเราก็ถูกปล่อยวางด้วยกิเลสตัณหาอุปทานความยึดมั่นโดยการเดินปัญญา จนกระทั่งปัญญา ชำระอวิชชาจนไม่เหลือแล้วหมดแล้ว มีเหลือแต่วิชาทีนี้มันก็เลยมีชื่อว่ามรรคสมังคี ก็เป็นว่าจิตเราเป็นธรรมแล้ว เข้ากันกับธรรมแล้วเป็นหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นหนูเอาภาษาที่ฟังเทศ มาพูดกับแม่เลยอ่ะแม่ก็ เคยได้ยินแต่แม่นึกว่าจะมีคำถามแต่ถามก็แล้วแม่ก็มีแปลให้ได้อย่างนี้แหละจ้ะแต่ถ้าให้แม่ไปพูดถึงภาษาแบบนี้แม่มันไม่ได้อยู่ในจิตแม่เลย เพราะว่า เราปฏิบัติแบบ ไม่เกี่ยวกับภาษา ปฏิบัติ ดุนๆเลยเรียกว่า ดับรูปดับนามเลยดับกิเลสดับตามดับกิเลสดับอวิชชาดับทะเยอทะยานอยากดับ กามราคะอันเนี้ยดับความ หาวิธีดับทุกข์ เลยก็ไม่ได้รู้ภาษาบาลีเลยวันนี้จ้ะแต่พอหนูถามปั๊บแม่ก็ตอบอย่างนี้ถามว่าใจหนูลงไหมล่ะ ว่าที่แม่ตอบเมื่อกี้อ่ะว่าจิตกับใจเราอ่ะ เมื่อมันเข้าใจธรรมหมดแล้วมันปล่อยวางหมดแล้วอ่ะมันเหลือแต่ธรรมแล้วมันเป็นวิชาแล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นแล้วนี่ทำอะไรเข้ามาภาษาอะไรของโลก โลกเกิดอะไรขึ้นโลกมีอะไรเกิดขึ้นอ่านออกหมดเลยก็เลยว่าเรียกว่ามรรคสมังคีนะแปลว่าทำสิ่งข้างนอกก็คือมรรค ทุกอย่างในโลกใบนี้คือคำสอนพระพุทธเจ้าหมดเลยพระพุทธเจ้าสอนไว้ในโลกใบนี้มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ไปมีแต่สิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเราก็ทำจนเข้าใจหมดแล้วถ้าไม่เข้าใจหมด เรา ก็รู้ตัวเราเพราะเราดำเนินมา ท่านให้เราทำอะไรเราทำมาหมดแล้วแต่นี้เหลือสุดท้ายที่ว่าทำไงอยากรู้จิตจะเป็นจิตเป็นหนึ่งเป็นธรรมล้วนๆอ่ะอยากเป็นธรรมล้วนๆก็ว่าได้เอาแต่มันมีคำมรรคสมังคีมาถามด้วยนะจิตจะเป็นธรรมล้วนๆก็ถึงได้ให้อยู่กับปัจจุบันไงนี่อยู่กับปัจจุบัน มันคิดไปในทางที่โลกโลกก็เรารู้ทันเราก็ดับลง ตั้งสติ สติมันจะเร็วขึ้น เพราะอะไรเพราะเราฝึกมาตั้งแต่ สมังกายแล้วแยกกายดับรูปดับนามเราตั้งสติตลอดพอเราตั้งสติตลอดสติมันเลยรวยสติมันถ้าเป็นเศรษฐีก็เศรษฐีมหาเศรษฐีเลยเพราะว่าสติถูกตั้งอยู่เรื่อยตั้งแล้วตั้งอีกตั้งทำงานถ้าไม่ ตั้งสติมันทำงานไม่ได้อยู่แล้ว จ้ะเพราะฉะนั้นสติมันเลยเป็นมหาเศรษฐีเลยเรียกมหาสตินั่นละเพราะฉะนั้น มันเมื่อสติมันเป็นอย่างนี้แล้วมันอะไรๆก็วางหมดแล้ว มันเลยมีสติทุกเมื่อนั่นเอง ท่านถึงถ้าเป็นชื่ออีกทีท่านสติสัมปชัญญะ เพราะถูก สัมปชัญญะนี่รู้สึกตัวตลอดเลยไม่เผลอเลยจ้ะมีระลึกได้หมดเลยไม่เผลอสติ ท่านถึงเห็นไหมภาษาบาลีแม่ถึงไม่อยากให้ใส่ใจหรอกแต่ถ้าเมื่อมาถามก็ตอบอย่างนี้ละจ้ะไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ก็ช่วยไม่ได้ <laughs> นี่แหละค่ะก็สมังคีไหมมรรคสมังคีไหมนะ แล้ว ก็คือมันก็ใจเราเมื่อเราว่างแล้ววางหมดแล้วมันก็เหลือแต่วิชาเหลือแต่ความรู้จริงไม่ใช่รู้จำไม่ใช่รู้สัญญาไม่ใช่รู้แบบ ไม่เข้าใจรู้จนปล่อยวางแล้วเพราะนั้น สิ่งในโลกนี้เลยอ่านได้เข้าใจได้ เข้าใจได้ทุกอย่าง ในโลกใบนี้เพราะในโลกใบนี้มีแค่3อย่างเองสิ่งไม่เที่ยงสิ่งเป็นทุกข์สิ่งเป็นอนัตตาเท่านั้นเองจบแล้ว ว่ามันสามหลักก็จริง3อย่างจริงแต่เราเวลาเราทำเนี่ย เป็น10 ปียังไม่บรรลุก็มี บางคนทำ20 ปีก็ยังไม่ไปถึงไหนก็มีเพราะมันยาก ตกลงคำว่ามรรคสมังคีเนี่ย เข้าใจหรือยังจิตกับใจเราอ่ะมันเข้ากันได้กับเนื้อธรรมแล้วกับที่เราเคยเอาธรรมมาจัดการกับ อวิชชาเอาธรรมมาจัดการกับกิเลสความไม่รู้ของเรา เราวางได้เราก็รู้เราก็เลยเรียกมรรคสมังคีเข้ามันประสามัคคีกันแล้วจิตกับใจกับธรรมสามัคคีกันแล้ว อันนี้ผ่านได้ยังคำถามเนี่ย
ผ่านแล้วแม่เข้าใจแจ่มแจ้งเนี่ยเหมือนว่าอันหนูก็บอกว่าอายตนะสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธเกิดแก่ตายนี่มันเป็นยังไงอย่าง เราต้องทวน อายตนะสี่นี่ อยากทวนว่ามันเป็นยังไงอายตนะสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็ คอย เกิดแก่เจ็บตาย
จ้ะ ทีนี้นี่ก็เหมือนกันมันเป็นชื่ออีกเหมือนกันจ้ะอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยมันก็เป็น อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เป็นชื่อเหมือนกันค่ะ เป็นชื่อ ที่เราไม่สบายใจน่ะที่เรามีทุกข์น่ะที่เราเกิดปัญหาทางใจอ่ะ แล้วนั่นแหละท่านเรียกทุกข์อ่ะ ท่านไม่เรียกทุกข์คำเดียวท่านเรียกทุกข์สมุทัยแบบนี้ เพราะภาษาบาลีภาษาศัพท์ท่านเป็นกษัตริย์ด้วย เพราะพระเจ้าเป็นกษัตริย์ท่านก็เลยเรียกสมุทัย จ้ะวันนี้ก็เลยทุกข์สมุทัย ทีนี้นิโรธปะนี่ เราก็เลยเอาปัญญามาคลี่คลายเรื่องทุกข์ มาสอนเรื่องทุกข์ก็ที่เราสอนกันอยู่แนะนำกันอยู่แน่ว่า ทุกข์มาจากมึงทำเองคือการกระทำของมึงคือเป็นเรื่องของ กรรมส่งผล แต่ถ้าไม่ใช่ทุกชาตินี้ก็ชาติก่อนหรือไม่ใช่ชาติก่อนก็ชาติไหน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 ก็แล้วแต่มันจะส่งผลมันเก็บไว้ที่จิตมันจะออกมาเล่นงานเราเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มัน จ้ะเพราะฉะนั้นมันออกมาเล่นได้ตลอดเวลา นะบางท่านก็เลยเรียกว่าทุกข์สมุทัย จ้ะ เพราะเราทุกข์ ทุกข์เมื่อไหร่แสดงว่ามันเกิดที่ใจเพราะใจเป็นคนทุกข์แหม ท่านก็เลยทุกข์สมุทัย นะแล้วทีนี้คำว่านิโรธ นิโรธก็เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่า ชี้แจงแสดงเหตุ ที่เราใจเรากำลังทุกข์น่ะ ว่าเพราะเราเป็นคนทำ มันส่งผล ทำกี่ชาติกี่ชาติมันก็ยังมาส่งผลชาตินี้ก็ทำไงได้ล่ะแล้วแต่มันจะส่งตอนไหนนั่นแหละค่ะนิโรธ นิโรธ เรารู้เราเข้าใจไงว่าเป็นของเราเราเป็นคนทำ ไม่มีใครทำให้เราเราทำของเราเอง ทุกทั้งหลายทั้งปวงส่งผลมา คนอื่นไม่ได้ทำให้เราเลยเราทำของเราเองนะ ทีนี้เราเมื่อเรารู้เราก็ยอมรับ ไม่ยึดยอมรับยินดีที่จะใช้หนี้ แต่ต้องยอมรับ ถ้าไม่ยอมรับเจ้าหนี้โกรธ มันก็จะทุกข์ต่อไปแล้วก็จะไม่จบลง เพราะมันเป็นกฎธรรมชาติอย่างหนึ่ง ท่านถือว่าเป็นเพราะท่านบอกว่าต้องใช้หนี้ มีหนี้ต้องใช้ค่ะหนี้จิตหนี้ใจหนี้กรรมหนี้เวร ใช้ของเมืองมนุษย์เนี่ยของมรรคเนี่ยของทางธรรมเนี่ยก็คือยอมรับเท่านั้นเองมันไม่ใช่ใช้หนี้แบบมีเอาสตังค์นี่ถ้าโลกปัจจุบันนี้ใช้หนี้เอาสตังค์ไปยืมสตังค์เข้ามาก็ต้องใช้หนี้ด้วยสตังค์ ยืมเงินเข้ามาต้องใช้ด้วยเงินแต่อันนี้เราทำกรรมกับเขาไว้ กรรมก็ ทำเขาถาบเขาสาบเขาแช่งเขาผูกอาฆาตพยาบาทเราไว้เขาจองเวรจองกรรมเราไว้มีใครมั่งที่เราเอาเปรียบเขาที่เราเอาทำให้เขาเดือดร้อนทำเอาถึงขนาดชีวิตเขาก็ว่าได้ไม่รู้ละที่เอาเบียดเบียนเพื่อนร่วมโลกเนี่ยเขาจองเวรจองกรรมเราอยู่แล้วไม่มีใครที่ว่าทำกับเขาแล้วก็อโหสิกรรมอโหสิกรรมให้อภัยให้อภัยไม่มีหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นท่านถึงได้ท่านบอกว่าไม่ให้เบียดเบียนไม่ให้ทำร้ายเพื่อนร่วมโลกไม่ให้เอาเปรียบให้เป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิตโนนาโถแปลว่าอันนี้แหละบัดนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยภาษาบาลีบัดนี้นึกได้ไหมกับเราให้ลูกหลานฟังเอามาประกอบเพราะนั้นท่านถึงเน้นเน้นแล้วเน้นอีกให้ตอบกรรมเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่าไปเอาคนอื่นมาพึ่งอย่าไปเบียดเบียนเขาอย่าเอาเล่ห์เอาเหลี่ยมอย่าเอาปัญญาไปหลอกไปต้มไปตุนเอาของของเขามันก็เลยเป็นกรรมมันจะกรรมมันรู้ทำอะไรที่มันไปเบียดเบียนที่มันทำไม่ใช่ตนของตนเป็นผู้สร้างขึ้นมามันเป็นกรรมหมดทุกกรณีจะเป็นกรรมทุกอย่างเลยถ้าตราบใดที่ไม่บริสุทธิ์ แต่นี่ไงท่านถึงให้เราถือศีลไง ถึงให้เรามีข้องดเว้นไง เพราะงั้นท่านก็จะให้มีข้องดเว้นทำไมอ่ะ เพราะเหตุนี้แหละเพราะท่านเห็นล่วงหน้านี่แหละ มัน นี่ก็กำลังอธิบายเรื่อง สมุทัย แล้วก็ นิโรธจ้ะทีนี้พอเรารู้มันเลยเป็นนิโรธป่ะนี่ จ้ะเมื่อกี้สมุทัยบอกแล้วว่ามันทุกข์เกิดที่ใจเพราะเราทำทีนี้เราจะเรียกว่านิโรธเนี่ย นิโรธก็แปลว่าเราอธิบายจนเราเข้าใจว่ามันไปที่ไปที่มามันเราเป็นคนทำเองมันก็เลยเรียกว่านิโรธมานี่แล้วนี่ แล้วก็เลยแบบแล้ว นิโรธมาจากไหน มาจากธรรมะพุทธเจ้า เราได้สติปัญญาได้วิธีพิจารณาเนี่ยวิธีชี้แจงหาเหตุหาผลว่าเราทุกข์ได้ยังไงเนี่ยทำไมเราทุกข์ทำไมทุกข์เกิดกับเราเนี่ยเพราะเราท่านก็เรียกว่านิโรธแล้วก็อันนี้แถมท้ายด้วยคำว่ามรรคก็เลยกันว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้านั่นเองคำว่ามรรค เพราะพระพุทธเจ้าตรัสรู้แจ้งโลกเรียกว่ามรรคเป็นธรรมเป็นธรรมเป็นทาง เรียกทางก็ได้ทางเข้ามาหามาสอนจิตสอนใจนำเข้ามาเรียกทางก็ได้เรียกมรรคก็ได้ ค่ะ แล้วก็เรียกธรรมของพุทธเจ้าบัดนี้ธรรม นี่ ถึงว่าภาษาบาลีย่อพอย่อแล้วอยากทำความเข้าใจ ก็จะทำไงได้ก็อธิบายละอยากเข้าใจก็ต้องบอกละ ก็แค่นั้นแหละ ถ้าไม่เข้าใจบอกนะยังเข้าใจอยู่ไหมเนี่ย ทุกสมุทัย
เข้าใจอยู่แม่
ขี้ขายให้เผื่อคนอื่นหนูน่ะที่จริงอ่ะหนูว่าฉลาดจะตายแต่อยากเผื่อแผ่ อยากจะเอาละเอียดละเอียดไปฝาก ญาติธรรมหรือลูกหรือสายทางสายธรรมสายทีม อยากจะเอาละเอียดละเอียดแม่ก็ ตีละเอียดละเอียดเท่าที่ทำได้นี่แหละ ละเอียดกว่านี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาแล้วอ่ะ ถ้าเข้าใจแล้วก็จะได้ไม่ต้องหามันไม่มีอีกแล้วมั้ง <laughs> เข้าใจไหมนี่แหละทุกสมุทัย
เข้าใจอยู่แม่
นี่แหละทุกสมุทัยนิโรธมรรค มันเป็นชื่อทั้งนั้นเลยทั้งทุกข์ทั้งสมุทัยทั้งนิโรธทั้งมรรคเป็นชื่อทั้งนั้น เป็นชื่อของการ รู้เรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้ นี่เป็นชื่อของการเกิดแก่เจ็บตายนะ อริยสัจสี่ เพราะทุกข์มันมาจากการเกิดแก่เจ็บตายแม่หนู ทีนี้ท่านถึงพูดถึงอริยสัจสี่พ่วงไปด้วย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคท่านจะพูดถึงอริยสัจสี่ก่อนนะภาษาบาลีนะภาษาโจทย์ภาษาการบ้านภาษาตำราภาษาพระไตรปิฎก ต้องพูดทุกข์สมุทุกอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่น่ะ ก็คือเรื่องเกิดเรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตาย ของมนุษย์นี่เองท่านเลยเรียกอริยสัจสี่มันสี่อาการพอดี นะอริยะเนี่ยแปลว่าอัจฉริยะ คือแก้ลำบากแก้ยากมากมันเก่งไม่มีใครมาปราบมันได้เลยการเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครปราบได้เลย ไม่มีใครกำจัดมันได้เลยแม้แต่พระพุทธเจ้าก็กำจัดไม่ได้ท่านเพียงแต่พาหนี การเกิดแก่เจ็บตายเพราะนั้นท่านถึงเรียกอัจฉริยะหรือท่านพูดภาษาบาลีภาษาพระไตรปิฎกภาษาการบ้านเรียกว่า อริยสัจสี่ จ้ะ อริยสัจสี่แปลว่าอัจฉริยะแปลว่าแก้ยากแปลว่าแก้ไม่ได้ หนีได้ นะ หนีได้หนีไม่ให้เกิดไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายก็คือหนีแหละ พอหนีได้อย่างนึงมันก็หนีทั้งสามอย่างนั่นละคือหนีไม่เกิดสักอย่างมันก็ไม่มีแก่มีเจ็บมีตายนั่นละ หนีไม่มีเกิดทำไง ก็นี่ไงพระพุทธเจ้าดำเนินอยู่นี่ไงสอนอยู่นี่ไงพาทำอยู่นี่ไงว่าทำไงมั่ง ก็รู้กันนี่ท่านให้งดเรื่องทานเรื่องทานเรื่องศีลเรื่อง สติสมาธิปัญญาเรื่อง ข้อดำเนินน่ะเพราะฉะนั้นใช่ไหมล่ะทีนี้ เรื่องของ คู่มือที่จะทำให้เรา ไม่เกิด มันก็เลยเอาชนะการเกิดแก่เจ็บตาย นี่มันก็เลยอัจฉริยะแค่ไหน ก็พระองค์ก็ค้นพบแล้วพระองค์ก็พาหนีได้ พาออกได้ ก็ไม่ต้องเกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายท่านถึงว่า จิตดวงนี้หลุดแล้วหลุดจากการเกิดแก่เจ็บตายแล้วพ้นแล้วไม่เกิดอีกแล้วถ้าไม่เกิดแล้วมันจะแก่จะเจ็บจะตายได้ยังไง เข้าใจไหมแบบนี้ บาทีเดียว
ค่ะค่ะคุณแม่
ก็จบแล้วนี่นาสิ่งที่ถาม
ค่ะสาธุค่ะคุณแม่
เนี่ย ก็ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แก้ยากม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 ากนะจ้ะ มหาแก้ยาก ท่านก็เลยเรียกอัจฉริยะอริยะ แม่ก็เลยมาตีว่าอัจฉริยะ เอาเปรียบเทียบอะอุปมาอุปไมยอะอัจฉริยะ จ้ะ แล้วไม่มีใครแก้ได้หรอก จ้ะ โลกใบนี้ การมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้การ เหตุการณ์ในโลกใบนี้ทุกคนที่ได้รับผลอย่างนี้มนุษย์เกิดมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้งี้หมดเลย มนุษย์หนีไม่พ้นจาก ที่พระองค์ตรัสมาตรัสรู้ทั้งนั้น ไม่มนุษย์หนีไม่พ้น อยู่อย่างนี้แหละ จ้ะ อยู่แบบนี้แหละ เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละ
เหมือนว่าเรา
ท่าน
ทำกิเลสเราตัดหมดแล้วคุณแม่ตัดหมดแล้วกิเลสทุกตัวทุกตัว มันก็เป็น มรรคสมังคีคุณแม่การตัดกิเลสหมดแล้ว
ก็ใช่สิ ก็ถูกเมื่อกี้ก็อธิบายแล้วไงล่ะห่วยห่วย <laughs>
จบแล้วก็มันนะแต่แล้วก็จบสุดท้ายเลยนี่คือสุดท้าย
จ้า
ขั้นตอนการทำงานของศาสนาพุทธ มันก็ไม่ยากถ้าคิดได้ดีคุณแม่นะแต่ทำไม่ยากคุณแม่
โอ้ มันไม่ยาก
แต่ทำไม่ยาก
แต่ว่า
แต่ทำไม่ยากมันเหมือนไม่ยากแต่ทำไม่ยากอะ
ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นการขัดใจวะนี่ มันเป็นการขัดใจมันเลยยาก ถูกไหมเป็นการขัดใจมันเลยยาก ลองใคร อยากจะขัดใจตัวเองอ่ะอยากจะไปตรงเนี้ยไม่ไปได้ไหมล่ะ มันเขาไปกันโคม อยากจะซื้อไอ้เนี่ยไม่ซื้อได้ไหม ไม่ได้กูจะใช้กูจะเอา กูพอซื้อได้อยู่แน่ เนี่ย เป็นยังไงบ้าง นะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เรื่องของเรื่อง
ละเอียดมากเลยไอ้ชุดนี้ไหมดีมากด้วยคุณแม่
ใช่ นะเป็นอย่างนี้ค่ะเรื่องของเรื่อง
ทำล้วนๆนะไม่ทำล้วนๆเลยไม่มี นอกเลยทำล้วนๆเลยวันนี้
ไม่รู้ล่ะเป็นนั้นว่า สาเหตุ โลกใบนี้ที่มามีสิ่งมีชีวิตคือมนุษย์ ที่มีสิทธิ์แล้วก็มีเส้นทาง ที่จะเอาการไม่มาอยู่ในโลกสมมุติได้แล้วก็หนีมันได้แล้วก็เอาชนะมันได้แล้วก็พ้นจากมันได้ มีแต่มนุษย์นอกนั้นไม่มีจ้ะ เคยบอกแล้วนี่นอกนั้นไม่มี เพราะว่ามนุษย์มีเครื่องมือครบ เนี่ย มีเครื่องมือก็คือมีธาตุให้พิจารณาธาตุสี่ดินน้ำไฟให้พิจารณาเพราะท่านบอกให้เห็นธาตุสี่ดินน้ำไฟเนี่ยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา วันนี้เราถึงได้ม้างกายกันไงม้างกายให้เห็นเป็นอนัตตาอนัตตาอนัตตาแล้วอนัตตาอีก สร้างขึ้นมาสร้างแล้วม้างม้างม้างก่อฟืนก่อไฟเผาสร้างขึ้นมาแล้วก็ม้างม้างก่อฟืนก่อไฟเผาทำแล้วทำอีกจนมันใจมันยอมรับว่า ร่างกายนี้เป็นไม่ใช่ตัวกูจริงๆนี่หว่า กูก็เคยเห็นเขาเผา พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายกูก็เห็นแต่นี่เขากำลังเผากูให้เห็นเหมือนกันนี่แต่เขาแยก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 กูเนี่ยนี่มันก็จะคนก็จะเข้าใจไปเองเราถึงว่าทำให้ใจมันเห็นทำให้จิตมันเห็นทำให้ใจมันยอมรับทำให้จิตมันเห็น ให้จิตมันรู้ความจริงเราถึงได้แน่แล้วก็ เราทำให้ไม่ได้ยินดี กับร่างกายนี้ถ้าเราไม่ทำ มันก็เป็นเกิดแก่เจ็บตายต่อไปแต่เราไม่อยากเกิดแก่เจ็บตายในวันนี้เพราะว่ามันทุกข์อ่ะมันมีปัญหา ไม่มีใครไม่มีปัญหา ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่ป่วยไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่มีใครเกิดมาแล้วจะสุขตลอดตั้งแต่เกิดยันตายไม่มี มันเป็นไปไม่ได้ มันมีคนที่สุขตลอดมีแต่พระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านก็มาทำเอา ในภพภูมิของการเป็นมนุษย์นี่แหละ จ้ะทีนี้ท่านก็เลยเป็นผู้ที่พ้นพอท่านพ้นท่านก็เลยเสวยสุขชนิดที่ สุขังวัตตะสุขังวัตตะนะสุขหนอสุขหนอน้ำกิ้งบนใบบัว จิตท่านเป็นแบบนั้นไปแล้ว จิตอะไร ยุ่งขนาดไหนวุ่นวายขนาดไหน เรื่องมา เรียกว่าโห เขาวุ่นวายกันเขาทุกข์กันเขาเศร้ากันเขาไม่ได้พักได้ผ่อนไม่ได้หลับได้นอนเขา เดี๋ยวเครียดเครียดเครียดเดี๋ยวก็แทบจะไม่เป็นตัวเป็นตนแทบจะหรือว่าหัวอกจะระเบิดนะแต่ว่าท่านก็เห็นเนี่ย แต่ท่านก็ได้แต่สงสารท่านก็ได้แต่จะไปบอกให้เขาแก้ ก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เขาหนาอยู่เนี่ยนะคะ ที่ว่า พวกที่เป็นอยู่ก็เป็นแบบนี้ แต่เราเคยเป็นแบบนี้แต่เราก็สามารถถอดออกมา นี่เราถอดได้ เรารู้เพราะเราเคยอยู่ทั้งโลกแต่ทำไมเราละมาได้ล่ะ เราปล่อยมาได้เราสละมาได้ล่ะ แล้วก็เราเคยมีข้าวของ เงินทองทรัพย์สมบัติ แต่เวลานี้เหลือแต่ตัวร่อนจ้อนเราอยู่ได้ล่ะ จ้ะตัวร่อนจ้อนยังไม่สะใจอีกพระพุทธเจ้าให้เราวางตัวอีก วางตัวก็คือดับรูปไง ดับรูปพระพุทธเจ้ายังไม่พอใจอีกยังให้เราดับนามอีกก็ให้เราปล่อยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้รู้ให้สอนจนเราวางได้เอายังไม่พออีกท่านยังให้วางกามราคะอีกสอนให้ตัดกามราคะอีกแต่ทำจนว่ามันวางได้เราก็สอนให้ไม่มี ตัณหาทะเยอทะยานอยาก ท่านก็เราก็ต้อง ถ้าเผื่อมันมีอาการ โลภโกรธหลง ท่านก็ให้เราทำลาย ขนาดนั้นนะท่านถึง อัจฉริยะไหมล่ะ ที่จะเอาชนะเกิดแก่เจ็บตาย เนี่ยค่ะท่านเห็นหมดถ้าใครอยากมนุษย์นี่แหละถ้าจะ อยากออกจากการโลกใบนี้อยากออกจากโลกสมมติเนี่ยโลก ที่ มนุษย์อยู่กันเนี่ย ก็ต้องทำตามนี้ ไม่ใช่เฉพาะ ประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะที่นับถือศาสนาพุทธ ขอให้เป็นมนุษย์ ขอให้ทำตาม ไม่ได้เลือก ประพฤติตามมึงฟังภาษากูไม่ออกมึงก็ฟังภาษาจิต เพราะภาษาจิตมึงรู้เรื่องจิตต่อจิตพูดรู้เรื่องจิตรู้ภาษาจิต แต่ภาษาออกมาเป็นเสียงนั่นโอเคไม่รู้จ้ะ แต่ภาษาจิต ถึงรู้กันหมดแต่พระพุทธองค์สอนภาษาจิต จ้ะเพราะพระองค์สามารถ พระปัญญาพระ พุทธเจ้าเนาะพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนาะเพราะฉะนั้นพระบารมีเนาะก็เลยสอนได้ ทุกภาษา เข้านี่ไงสอนจิตเนี่ยสอนจิตได้สอนทางจิตได้ ได้ไม่ได้ก็ไง ก็ท่านไปเสด็จไปสอนพระโมคคัลลา พระโมคคัลลาง่วงเหงาหานอนอ่ะตายแน่ๆง่วงก็ง่วงมาหาว่าตายอย่างเดียวถ้าไม่นอนอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะ เป็นว่าอย่างนั้นแหละจ้ะแล้วก็ นั่นแหละท่านเสด็จไปแต่ไม่ใช่พระวรกายไปอ่ะพระจิตไป แม่ก็เลยวกมาหาน้องไนท์หน่อยนะองค์น้องไนท์ <laughs> นี่แหละมันไปได้ไปสอนทางจิตได้จริงๆ นะ ถ้าท่านสั่งให้ทำนะ จิตสื่อจิตได้จริงๆจิตไปถึงจิตได้จริงๆจ้า เป็นอันว่า ถามอะไรเนาะวันนี้ถามเรื่องอริยสัจทุก อริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนาะคือว่าขยาย เพราะฟังแต่ชื่อแต่ว่าให้แม่ขยายให้ฟังหน่อยพิเศษ <laughs> ก็พิเศษจริงๆ ตกลงขยายหมดทุกที่สงสัย ขยายให้หมดหรือยังเนี่ยหมดแล้วเนาะมั้งหรือมีอะไรอีกแม่ไม่รู้นะ
หมดแล้วก็แม่หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคจ้ะ งั้นก็เอวังใช่ไหม ด้วยประการราชนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ